วันนี้วันอะไรคะ
วันเกิดเป่าเป้ค่ะ
แล้วเรามีเค้กอะไรบ้างคะวันนี้ วันนี้มีเค้กอะไรบ้างฮะ เจเจ miss you อันนี้ป๊าป๊ามาม่านะคะ วันนี้เป็นวันเกิดเฉพาะในบ้านเราคนที่อยู่ในบ้านเราเท่านั้นนะคะป๊าป๊าก็ไม่ได้มา วันนี้นะคะเราจะมี กินข้าวกันมีเผากุ้งด้วยฮะ เจ้าของวันเกิดอยู่ไหนฮะ เป้ อุ้ย เจ้าของวันเกิด
ก็ทำไมก็ลืมกินข้าววันนี้
โอ้ยเดี๋ยวต้องหุงข้าวอุ่นให้ข้าวให้เจ้าของวันเกิดละ
ไม่เอาไปไม่เอาเปลี่ยน
เดี๋ยวเจ้าของวันเกิดจะกินข้าวแล้ว เจ้าของวันเกิดหิวข้าวแล้วเออไปเร็วไปให้ดูป้าป้า number one number one
บ้าวันก่อน
ไปหน้ากล้องสิเจ้าของวันเกิด เอาจะเป่าเค้กแล้วเจ้าของวันเกิดหิวข้าว แล้วเราก็มีนี่ค่ะ เผากุ้งอ่ะเราจะเป่าเค้กกันแล้ว ให้ป้าไหม ให้ป้าไหมย่างไปก่อน นี่นะคะ กุ้งนะคะ สั่งกุ้งนิตีนะคะ เพื่อนบี้นะคะอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ย วันนี้นะคะ กุ้งนะคะ เราจะเผากุ้งค่ะ กุ้งจากเฮงๆนะคะป้าหมายเราไม่เอานานนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
อันนี้เรา สักพักเราก็เอาได้แล้วใช่ไหม
ใช้สักสี่นาทีเดี๋ยวคิดว่าเอาให้มันสุกแต่ว่าแบบไม่เอาเนื้อมันเนื้อตรงนี้ต้องไม่เป็นยุ่ยๆอย่างนี้นะ นะให้มันสุกเออแต่ว่าไม่เอาแห้งมาก โอเค เราไปดูเป่าเป้กันนะคะนติมา Happy Birthday เป้กันไหม มาวันนี้นะคะเราจะ Happy Birthday เป่าเป้กัน จุดเทียนกันดีกว่า
จุดเทียนเลยจุดเทียนเลย
พี่เอิงจุดเทียนหนึ่งพอ ไหนแม่จะต้องกลับกล้องยังไงถึงจะเป็นแม่ ใครได้ยินเสียงไหมคะ หรือว่าไม่ได้ยินเสียงทำไมมีคนบอกว่า sound isn't coming
มาแล้วพี่เบลมาแล้ว
ได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าใครได้ยินเสียงบอกหน่อยค่ะ
ไหนพี่เนี่ย
เอ๊ะมันเปิดไหล
พี่พาย
โอเค ได้ยินเสียงไหมคะ
พี่ชาย
ได้ยินเสียงไหม
พี่เบล ไหนพี่ดี้
ฮัลโหลโอ้ บ้านเราก็ซูมเอานะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม อ่า เป้พร้อมหรือยัง ได้ยินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะ
เก๋อเก๋อสวัสดีครับเก๋อ
ให้ให้ย่าอุ้มเป้ไว้ก่อนไหมพี่บีไปเอาข้าวใส่ใน ใส่นั่นไว้ไป
แล้วเก๋อ
โอเค ย่าอุ้มไม่ได้เลยอ่ะพ่ออุ้มหน่อยย่าอุ้มไม่ได้ อ่ะพ่ออุ้มพ่ออุ้ม ต้องมีขนมอ่ะถึงจะได้ ลูกขาวคะลูกสาวคะลูกสาวไปเปิดเสียงโทรศัพท์อีกแล้วค่ะ ปิดได้แล้วค่ะเราจะร้อง Happy Birthday แล้วใครจะเป็นคนร้องคนแรก
ให้เราเป็นนอนหรือตั้งอ่ะ
โอเค โอเควันนี้มันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะเราจัดกันเองทำกันเองนะคะ
ดีไหมตั้งดีไหม
แล้ววันนี้เรามีของขวัญนะคะเมื่อกี้ป้ากระแตนะคะส่งของขวัญมาให้ด้วยขอบคุณป้ากระแตมาก
นอนดีกว่าใช่ไหม แป๊บนึง
Yes เป่าเป้ and PaoPao wearing your dress พี เค Net ในนี้นะคะ
อ่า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 
ทั้งหมดนี้นะคะจัดมาจากร้านพี่เพลงนะคะบอลลูนบาร์ค่ะ
อ่าอ่า ไปเอาครูไปเอาครู
นี่ของขวัญนะคะของอากงอาม่าของพี่เปาของป้าเปิ้ลแล้วของแม่อันนี้เค้กนะคะจาก Baby Love ค่ะแล้วก็นี่นะคะเค้กของบ้านเรานะคะป้าเป้ชอบนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะพี่จัดจัดกล้องแป๊บนึง
โอเค ทุกคนนี่นะคะป้าป้านะคะ
แค่หลบหน่อยพี่ขอพี่ขอ
โอเค โอเคมา จุดเทียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
พี่คะ
พี่พี่ขา
ต้องใครถือไลฟ์ให้ดีอ่ะใครจะถือไลฟ์ให้พี่ตีแล้วกันตีถือให้พี่
สวัสดี
มาแม่แม่อุ้ม
เฮ้ยตอนนี้เหรอ
อาชีวะโนโต
ไอ้ปา
พอแล้วพอแล้วป่ะอ่ะให้ป้าป้าพี่ไปข้างหน้า
โต ชีวะโนโต
เออน่าจะเปิดลำโพงอ่ะเที่ยไม่ใช่เที่ยที่ที่ลำโพงอยู่ไหน ยูบี
อยู่อยู่อยู่
อยู่ไหนวะ
ถอดก่อนถอดก่อนเดี๋ยวก็จะเป่าแล้ว
ไปเอามาหน่อยเดี๋ยวไปเอามาหน่อย ด่วนด่วนด่วน
พี่เป้าอย่าอย่าอย่าเลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำล้างมือ
เตรียมตัวนะฮะร้องเพลงอีกข้างหน้าอีกสามนาทีนะฮะ
เสร็จแล้ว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 มามา
เปาคุยกับคุณไลฟ์คุยกับคุณในไลฟ์หน่อย
เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
คุยได้หลายภาษาคุยเลย ฮัลโหล
โอเคโอเคใครจะร้องเพลง Happy Birthday
อ๋อไม่ร้องเอะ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 
หิวข้าว
เอะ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 
หิวข้าวแล้วเป้
ไปเพลงอะไร
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะเชื่อมเชื่อมเชื่อมตรงนี้ถือ
ไม่ต้องเปิดหรอกร้องเลย อ๋อ
โอเค
หน่อยถือหน่อยถือไลฟ์หน่อย
แล้วมันเสียงมันจะไม่ตีกับไลฟ์หรอพ่อ ก็ให้เขาได้ยินเสียงมันจะไม่ตีกับไลฟ์โอเคเปิดเพลง
ให้เขาได้ยินแบบทั้งหมู่บ้าน
ไม่ว่าเดี๋ยวเสียงมันตีกับไลฟ์นะพี่เสียงมันจะวีตีกัน
ไม่วีดไม่วีดเกี่ยวอะไรกับวีด
อะไรคะลูก
เก่งไอทีอีกแล้ว ไอที
นี่นี่นี่พร้อมแล้ว
จัดตัวอักษรให้น้องครับ
จัดตัวอักษร พร้อมแล้วค่ะน้องหิวแล้วค่ะพี่
คลิปสองป่ะที
โอเคโอเคน้องหิวข้าว
A
แล้ว
B R
น้องหิวข้าวแล้ว
เออใช่
สักครู่นะสักครู่นะ
น้องหิวข้าวแล้ว น้องอยากกินข้าวแล้ววุ่นวายมากค่ะคุณ
วุ่นวายไหมคะ
ต่อเป้ก็ไม่เอาใครเลยนอกจากแม่นะคะ แม่ก็ไม่ค่อยอยากอุ้มเป้เท่าไหร่แม่กลัวเป้จะบีบแม่นะคะ
สักครู่นะทุกคน โอเคจะได้ได้ birthday เสียงทุกคนด้วยกันไง
กด more
โอเคไหมใน Live ยังโอเคนะ อ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ
หิวจนกินเสื้อผ้าละ
โอเคเดี๋ยวข้าวมาแล้วเดี๋ยวข้าวมา เป็นไงคะกุ้ง
ใส่ background ยังไง
ทำไมพี่หมายบอกมากุ้งทำไม
ใครเกิด
โอเคเร็วๆเป่าเป้หิวข้าวแล้ว
มาแล้วพร้อมกัน大家一起来唱生日快乐歌，准备好了吗？
เอามาแล้วพี่เปาเข้ามาเร็ว มาพ่อแม่มา
จุดไฟก่อนจุดไฟก่อน
ไฟแท็กไฟแท็ก
พี่เหรอ
ไฟแท็ก
เอาต้องปิดไฟไหมต้องปิดไฟไหม
ต้องปิดมองไม่เห็น
คลิปตัวทุกวัน
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
โอเคมา พร้อมนะ ทุกคนในไลฟ์
ห้า
สี่
เข้ามาเลยเลยค่ะ
ขอปิดแอร์แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงมีใคร request มาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้คุณ request มาก่อน
โอ้ยบ้านนี้ไม่ได้เจอกันก็คือมันวุ่นวายจริงๆ
โอเค พร้อม
อ่ะพร้อมปรบมือนะคะพี่เปาปรบมือร้องเพลงให้น้องนะคะ
ทุกคนได้ยินเราไหม
คนใน Live จะอยากเห็นเปากับเป้นะคะ ให้คอยดูเปากับเป้ไว้อ่ะพี่เปาพร้อม
เฮ้ยพี่ว่าไม่ได้ยินได้เลยต่ออันนี้ ทุกคนได้ยินผมไหมครับ ได้ยินผมไหมครับ โอเค เราจะร้องแล้วนะ
ร้องแล้วนะ
เป่าเป้งงอแงแล้ว
Happy Birthday พร้อมกันนะ
Happy Birthday Happy
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไม่ได้ยิน
Happy birthday.
Happy Birthday เอาอีกเพลงหนึ่งเอาอีกเพลงหนึ่ง
ได้ยินไหมใน Live ได้ยินไหมได้ยินไหมไม่ได้ยินแสดงว่าต่อลำโพงไม่ได้ยิน
ทุกคนคะร้องอีกทีนึงนะคะเพราะว่าต่อลำโพงค่ะเอาไปอีกทีนึงนะคะโอเคไหมคะ Happy Birthday อีกทีนึงนะคะ
โอเคเอาใหม่
หนึ่งได้ยินยัง
เอาใหม่นะ
ได้ยินยัง
เสียงมันเบามาก เดี๋ยวก่อนนะ สักครู่ฮะ
ได้ยินยัง
เหมือนเสียงแบบติดหูฟังอยู่ปะ
ใช่ใช่แป๊บนึงนะ สักครู่นะ ไม่เรื่องง่ายนะฮะ
ติดบลูทูธเลย
ทุกคน
บลูทูธไปแล้วอ่ะ
ทุกคนในนั้นเป็นยังไงบ้าง คนดูเท่าไหร่
คนดูสองพันสามร้อยครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
และนะคะเทียนกำลังจะไหม้เค้ก
เดี๋ยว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 
และนะคะลูกสาวดิฉันกำลังจะกินนิ้วตัวเองแล้ว
โอเคผมได้ยินแล้ว
ข้าวมากนะคะเจ้าของวันเกิด
ผมชัดไหมครับ
เจ้าของวันเกิดนะคะ
เราจะร้องใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้เทียนไหม้หัวเป่าเป้แล้ว
เอาเร็วๆหนึ่งเอาเป้ใส่เป้ใส่
เป้ใส่แป๊บนึง
ไว้ไว้ข้างหลังไว้ข้างหลัง
ready
โอเค แล้วเดี๋ยวปาเป้ต้องเลือกอาชีพด้วยแม่ยังไม่ได้
เออยังไม่จัดเลย
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อีกทีนึงเร็วขึ้นหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ให้น้องเป่าก่อนนะ เดี๋ยวเป่าเป่าจะเป่าเป่าเป้เป่าหนึ่งหนึ่งสองสามฮู้ฮู้
เป่าก่อน
ฮู้ไปใกล้มากเลย
พี่เป่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม พี่ฝากอวยพรน้องหน่อยลูก อวยพรน้องหน่อยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆน้องค่ะคนเก่งของแม่
เค้กได้ยัง
อ่ะป๊าป๊ามาอวยพรลูกหน่อยค่ะ
สักครู่นะสักครู่ฮะ อ่ะพี่เปาพี่เปาอวยพร
เอากล้องหลังกันกล้องหลังอยู่
สักครู่ครับอ่ะพี่เปาอวยพร อวยพรอวยพรน้องเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถูกแล้ว โอเค
พี่เปาอวยพรน้องมั้งคะ
ขอให้เป่าเป้มีความสุข
อืมรักน้องไหมคะ น่ารักเอาป๊าป๊าอวยพรลูกหน่อย
ขอให้เปาพี่มีความสุขมากนะคะ
ค่ะ
อืมตอบค่ะด้วยอ่ะมามีมามีอวยพร
รักป๊าเป้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
เป้นะคะ
โอเคไหม
สุขภาพแข็งแรงนะลูก
โอเคไหมโอเคค่ะ โอเค
โอเค
รักลูกหน่อย kiss มาม่าหน่อย
อ่ะยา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 อวยพรยายาอวยพร
อืม
ขอให้เป่าเป้โตไวๆนะ เป็นเด็กดีนะ
อ่าอ่า
เป้นะ
อย่าดึงผมแม่
อ่ะทุกคนทุกคนอวยพรหน่
อ่ะป๊าป๊ายิ้มหวานหน่อยแคปกับแป้หน่อย
อย
讲国语也可以。
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะ เป็นเด็กดีนะคะ
身体健康啊，宝贝。
อ่ะป๊าเป้
快快长大。
เอออย่าดึงวิกแม่เดี๋ยวหลุดออกมาเป้
嗯。
อืมดูนี่เออเก๋อหรืออีเทวอนอ่ะ
แม่กินเค้ก
โอเค
โอ้โหคนนี้ก็รอกินแค่
โอเค
แค่
เดี๋ยวโอเค รักนะคะทุกคน เดี๋ยวดูต่อใน Live แล้วกัน โอเคไหมโอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะให้ปอเป้กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวปอเป้เปิดเค้กแล้วพวกเรากินได้ โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่กินไอ้นั่นไปก่อนมาการองโอเค โอเคไหม
บายบาย
อ่ะเดี๋ยวแม่ Live ต่อเองอ่ะมาพี่บีป้อนข้าวน้องทุกคน
เ
เปิดแอร์ก่อนก่อนทุกอย่าง
กู
เดี๋ยวเรานะคะจะมา Live อีกทีนะคะ ตอนที่เป่าเป้กินเค้กนะคะ แล้วก็ตอนที่เป่าเป้เลือกอาชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการให้เป่าเป้นะคะ ได้เลือกอาชีพเป่าเป้ค่ะ สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน รักนะคะ เดี๋ยวจะมา Live อีกทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ We will be right back when PaoPei eat her cake and she gonna choose her future. Okay.
Can I choose my future?
Yes, of course, yes.
หืม
Okay, see you. เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกัน